การเกษียณที่ดีต้องมีครบทั้ง 3 เรื่องนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะชอบคิดว่าการเกษียณที่ดีเท่ากับต้องมีเงินเยอะ ชีวิตหลังเกษียณที่สบายใจนะคะ ต้องไม่ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปทั้ง 3 เรื่องนี้ค่ะ เรื่องแรกคือเกษียณสุขค่ะ เกษียณสุขคือการมีเงินใช้สม่ำเสมอตราบเท่าเราจะมีชีวิตอยู่ และการไม่กลัวเงินหมดก่อนค่ะ เกษียณสุขไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีเงินก้อนใหญ่มหาศาลนะคะ แต่มันหมายถึงว่าคุณจะต้องมีรายได้หลังเกษียณที่สม่ำเสมอและแน่นอนค่ะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ ก็คือว่ากระแสเงินสดที่จะใช้ทุกเดือนเท่าไหร่สามารถไปได้กับเงินเฟ้อไหม และสามารถรู้ได้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะมีเงินใช้ล่วงหน้าทุกปีปีละเท่าไหร่ไปจนถึงอายุเท่าไหร่ค่ะ สิ่งนี้มันคือเหตุผลว่าทำไมประกันบำนาญถึงเป็นแกนหลักของการวางแผนเกษียณ เพราะว่ามันคือเงินออมที่สม่ำเสมอและสามารถรู้ได้ล่วงหน้าค่ะ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ซึ่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เป็นการปิดรอยรั่วของเงินไหลออกจากกระเป๋าในช่วงวัยเกษียณ เพราะไม่ว่าคุณจะวางแผนเงินเกษียณไว้เยอะขนาดไหนก็ตาม เมื่อคุณป่วยครั้งหนึ่งหรือการเจ็บป่วยแบบเรื้อรัง แผนเกษียณของคุณก็พังได้ในเวลาไม่นานค่ะ ในการวางแผนเกษียณนะอย่างที่ทิพย์บอกนะคะ ว่าคนมักจะมองข้ามเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในช่วงวัยที่เราเกษียณแล้วก็คือช่วงอายุ 60 ไปจนถึง 80 ปี สิ่งที่เราจะต้องมองถัดมาในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนค่ารักษาพยาบาลค่ะ มองไปถึงประกันสุขภาพที่ต่ออายุได้ยาวๆไปจนถึงตราบเท่าที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้นะ แล้ววงเงินของตัวประกันสุขภาพนี้จะต้องสอดคล้องกับตัว medical inflation ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อทางการแพทย์ค่ารักษาพยาบาลนั่นเอง ซึ่งในหลาย ๆ คลิปนะคะที่พูดไปแล้วว่าเงินเฟ้อทางการแพทย์นะคะ ตกอยู่ที่ประมาณ 7-12% ส่วนนี้จะทำให้เราไม่ต้องใช้เงินที่เราวางแผนเกษียณเนี่ยมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะ ข้อที่ 3 คือเรื่องของการมีมรดกนะคะ การมีมรดกส่งต่อให้ครอบครัวเป็นเรื่องดีค่ะ แต่สำคัญกว่านั้นก็คือการไม่ทิ้งภาระไว้ให้ใครนะคะ และการวางแผนมรดกที่ดีนะคะ ไม่ใช่รอให้เราใช้แล้วเหลือ แต่มันคือการวางแผนให้มีมรดกแน่นอนค่ะ สิ่งนั้นก็คือการสร้างเงินก้อนทันทีเมื่อต้องจากไป การที่ไม่ต้องมานั่งรอฟ้องร้องกันมรดกก้อนนั้นต้องส่งต่อได้ง่ายเร็วนะคะ ไม่ต้องรอนาน ที่พูดมานี้นะคะ ประกันชีวิตสามารถทำได้รวมไปถึงประกันชีวิตควบการลงทุนแบบ Unit Link ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะ การวางแผนเกษียณที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่จะพาเราให้มีชีวิตวัยเกษียณที่ดีค่ะ แต่เป็นเรื่องของการวางแผน ถ้าคุณที่ฟังทิปอยู่ยังไม่มีแผน ต้องการได้รับแผน ต้องการให้แผนนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ สามารถทักทิปมาได้นะคะ ที่บ้านเขียว @TipInsurePlanner @THIPINSUREPLANNER ค่ะ